เลยจ้า ปึ้ม อือฮึ กราบสวัสดีนะครับผมกลับมาพบกับผมนะฮะพี่ริดปิงมิงกระบานะฮะตัวตึงเชียงใหม่ที่ใครก็อยากประแหมนะครับผมวันนี้พบกับ Ranger Jane Gift of Fortune นะฮะพกมาที่ 8000 และพี่รินขอเดินทางที่ 90 เลยครับผมพี่ๆจะไปเลยไปฮะจะไปเลยไป นะช่วงเวลาดีๆวันนี้นะทุ่มเป๊ะๆเลยนะครับผม 23:00 นเลยนะฮะ ดูว่า ท่านฟอร์จูนวันนี้นะจะให้อะไรกับเรานะจ๊ะนะจ๊ะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมส่วนถ้าใครนะฮะอยากเป็นกำลังใจในการทำพี่เรนนะครับผมเราสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะฮะพี่เรนอ่านเองทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมพี่ ยังไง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 ใช้กี่เม็ดพี่ใช้กี่เม็ดออกมาแล้ว2เม็ดยังคอยได้อยู่นะฮะยังคอยได้อีก1แถวครับ1แถวสุดท้าย1แถวสุดท้ายนะฮะยังไงครับพี่ต้องมาแล้วแหละโอ้โหจังหวะนี้นะเรียบร้อยฮะ โอ้โหบอกเลยบอกเลยฮะด้านนอกยังไม่ทราบเรื่องเลยครับผมพี่ๆไปชมด้านในกันก่อนเลยครับเต็ง ไปชมด้านในกันก่อนเลยนะครับผมเต็งเป๊ป ยังไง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  ปันให้ปันคุณให้หน่อยพี่ปันคุณให้หน่อยพี่จ๋า พี่นิ่งมากเลยจ้ะพี่จ๋าพี่จ๋า พี่ทำดีๆจ้า ปานให้หน่อยพี่ปานมาเลยปานมาปานมาปานมา อือฮึ รับไป261พี่ ผมยืนงงในดง ฟอร์จูนเลยฮะเอาอ๋อคือออกแล้วยังไงต่อครับมาแล้ว2เมตรพี่ยังคอยได้อีก4แถวพี่ต้องให้แล้วแหละเมื่อกี้ทุเรศมากนะจ๊ะเมื่อกี้ไม่น่ารักเลยจ้ะพี่จ๋า มาใหม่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 มา มาไหมเนี่ยโอ้โหเธอดูทำเธอดูทำกับเรา ดูเธอทำกับเราดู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 เธอทำอ่ะมาแล้วเธอ มาแล้วเธอ โอ้โหเยี่ยวเหนียวเลยนะแมตช์เมื่อกี้เยี่ยวเหนียวเลย นะพี่โอ้โหจัดไปเลยจัดไปเลยแบบเต็มระบบเลยโคตรโตโคตรเต็มระบบเลยนะฮะ มา12ทีเลยเต็งเบบ มาหน่อยพี่ขอจึ้งจึ้งขอแบบจอสระอึ้งสอสระอวยปอสระอังอะ อู้อู้อู้เออครึ่งจอเต็มจอครึ่งจอเต็มจออะไรประมาณนั้นเลยเธอจ๋าอะไรประมาณนั้นเลยจ้า ปึ้ม อือฮึ เอาสิ ฮึบ อือหือ ปั้นไปเลยพี่ โอ้โห ดูเธอ ดูเธอ ดูทำนะคะ แก้มือได้ดีมากนะคะ รับมาที่ 42043 เธอ ทำดีๆ เธอทำดีๆ เรางงเลยวะครับเนี่ย เซ็กซี่มากๆ เซ็กซี่สุดๆ สุดท้ายแรกท้ายสุดครับผม ไปแบบนิ่งๆนะ โทโทไปที่ 42241 เลยครับผมพี่ๆ ชมด้านนอกกันต่อเลยเต็งเบฟจัดเปลือรุยไปเต็งเบฟ ด้านนอกบ้างอะไรบ้าง เฮ้ย จะต่อเนื่องเกินเอาดีๆ ให้อีกก็เอาอีกครับเตออีกแค่1 เม็ดเท่านั้นจ้าไม่ให้จ้าไม่ว่ากันจ้านะคะ นะมาโผล่อยู่ตรงนี้เม็ดหนึ่งแหมไม่มาพร้อมกันละจ้ะไม่มาพร้อมกันละจ้ะหื ฮึบฮึบ ปั้นมาเลยพี่ปั้นมาเลยคอมโบมาเลยครับผมอย่างต่อเนื่องมาได้เลยจ้ารออยู่ด้านล่างครับพี่ มาทีครึ่งจอแบบนี้ครับขอบคุณมากๆเลย นั่นแหละนั่นแหละ เพิ่มไปปั้นไปเลยพี่นะฮะ มาอีก2065ครับผมพี่ สุดพี่จีจ้าเลย ชึบชึบชึบ มาดีครึ่งจอแบบนี้เลยครับผมพี่ เอาสิฮึบ ปังไม่ไหวครับผม ไปครับ ปื้ม โอ้โหน้องเหมียวน่าเสียดายมากนะฮะรับเพิ่มมาอีก8230ครับผมพี่ๆโอ้โห เป็นที่น่าพอใจเป็นอะไรที่เซ็กซี่กำลังดีสุดเลยนะครับผมพี่ๆ